มึงกับกูไป ไปทำงานกับน้องปันอาน้องปันจ้ามึงกับกูไปทำงานตำแหน่งเลยไอ้เท่งมังอย่างไม่ไม่แล้วมึงกับกูต้องเป็นองค์รักษ์ไอ้นู่นหน่อยเออว่าองค์รักษ์นี่เออ ว่ากูเป็นองค์รักษ์มึงอันจกมวยเป็นไม้นู่นหน่อยว่าเป็นแหละเท่งโดยเฉพาะแม่ไม้มวยเตยนี่กูถนัดที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นหักห่วงไอยาราเกกวาดนางกวางเลี้ยวลังเกกบวังลิงอุ้มแทงหนุมานไก่ย่มต่อเดียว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 สองสามตาเหลกันตามวยแต่สามสี่ตาลังถ้ากูจำไม่ผิดนะมันตาเย็ดเนี่ยผิดเขารู้ว่า ผมจำผิดแล้วกูกว่าป้าเห็นแบบนุกจริง ว่าเอาปนีจริงมึงกับกูไปเป็นองค์รักประจำตัวน้องปันจ้าถึงถ้าสมมติว่ากูกับมึงนี่ไม่สามารถพิทักษ์รักษาชีวิตของฝ่ายใจหรือว่าขององค์ใจได้จะต้องถูกลงโทษโดยตามกฎมนเตียนบ้านเขาเขียนไว้แล้วว่าจะต้องประหารชีวิตถ้าหากองค์รักษ์ไม่สามารถรักษาตัวองค์ใจได้แต่ทีนี้ท่านจะท้ามึงทันทีนายเท่งนายเท่งต้องโดนประหารชีวิตนายเท่งจะเลือกโดนประหารด้วยวิธีไหนวิธีที่หนึ่งอาเจียดอาวิธีที่หนึ่งยิงด้วยปืน ไม่เอาครับผมขี้ขลาดเสียงลูกตัดครับเอาลูกเอาวิธีที่สองฉีดด้วยยาฉีดด้วยสารพิษไม่เอาครับผมกลัวเข็มฉีดยาครับวิธีที่สาม อ่า แขวนคอไม่เอาครับผมไม่ชอบแขวนคอครับกลัวลิ้นห้อย แล้วมึงไอ้ตายวิธีไหนอะเท่งกูจะตายโดยวิธีกูเองว่าตายโดยวิธีตัวเองวิธีอะไรก็มึงผมจะเอาอ่าผมจะเอาอ่าน้ำผึ้งรวงทาไข่แล้วเอาไปให้ลูกหมาเลียครับ อะไรก็ว่าเอาน้ำผึ้งรวงทาไข่แล้วเอาไปให้ลูกหมาเลียครับแล้วมันตายเพื่อเต็งเสียวตายไปเลยพอแล้วจักว่า ไอ้ผมบาบาเป็นก็ไงติงกันนี่ ถ้าพนันเราเดินทางกับเดี๋ยวน้องปานุเดชไอ้น้องปัจจ้าเดินทางนำไปก่อนครับ ครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมเดินทางนำไปก่อนพี่หนูนุ้ยพี่เท่งตามผมมานะครับ ครับถ้าพนันน้องเดินทางพลางเดี๋ยวพี่รีบตามครับเดี๋ยวเก็บข้าวกล้องครับเดี๋ยวรีบตามมานะพี่ ไอ้หนุ่ยมึงไปก่อนนะเดี๋ยวกูตามไปแฮ่สุดยอดเลย ว่าเดี๋ยวตาเท่งมึงใจแกไม่ไปพร้อมกันล่ะพอได้เดินเป็นเพื่อนกันว่าไปก่อนตาเดี๋ยวกูตามไป แน่นะเท่งนะมึงตามแน่นะอย่าปั่นขี้เต็ดกันนะเท่งนะว่าตามแน่นะเออ ว่ามึงไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป แล้วมึงใจแกมึงไม่ไปพร้อมกูเลยว่ามึงไปก่อนตาเดี๋ยวกูตามไป กูว่ากูไม่รู้จักละเวงละเวงมึงเพื่อโจรนี่เท่ง ไปไปพร้อมกันกับกูไม่ไปมึงไปก่อนตา แล้วใจแกมึงไม่ไปว่ากูอีก กูอีนำเมียทีแก อะไรก็ว่าว่ากูอีนำเมียทีอะไรก็ว่าว่ากูอีนำเมียสักทีมึงไปก่อนเถอะ ว่าอีก็โดจักทีเออเออมึงไปก่อนเออถ้าปะนันกูไปก่อนไอ้เท่งมึงอย่าลืมนะกูควักเลยจักสิ่งซอยว่าเอาเพื่อกูที่กันดิเออเอาลูกเอาแต่ผมเอาเมียก็ไม่ใช่เอาเพื่อเพื่อนได้ไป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 จักวาวไปหน่อยไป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 แหม กำก็จักวาวต้องกำก็จักวาว น้อง เออ ใจอะค่ะไป เออ เออ ไปเข้าห้องคนไป ไป เล็กเดียวกับเมียแล้วถูดเหมือนอ่ะกับเมียแล้วยิกกับเมียแล้วถูดเหมือนไก่ข้าวครัว ที่เอาอาอีมาเอาเมียค่ะเออไปน้องไปไปกับปีน้องไปพี่ไปไล่วันสิบห้าวันยี่สิบวันร่องเดือนไม่รู้ต่อได้ปีมาแล้วนี่ ถึงถ้าปีมาจ้าปัดนั้นน้องเออปีคงจะหัวใจวายเสียก่อน ปีคงจะ อาเจนอาเจนอะไรก็เรียกเจนหลุยแตกในสมองได้น้องเออเพราะว่ามันดันนี่มันไม่ได้ระบายเลยเพราะฉะนั้นแล้วน้องไปกับปีก่อนไป ไปกับพี่เตงก่อนน้องไป ฉันมีข้าวดีจะบอกพี่เตงค่ะ มีข้าวดีอะไรน้อง คือตอนนี้ยันค่ะเดือนที่แล้วที่เรากลัวว่าเราจะท้องลูกอะค่ะตอนนี้ฉันไม่ท้องแล้วค่ะ ว่าข้าวดีคือไม่ท้องเออค่ะใช่แล้วค่ะแล้วข้าวไรอะน้องคือตอนนี้ฉันเม่นมากค่ะเอาลูกเอา อ่าจัดเบื่อชีวิตเหยียดแม่เบื่อชีวิตค่ะเดินทางโชคดีพี่เต็งนะ เดี๋ยวกลับมารอบหน้าเราคงได้จะได้จัดเม็ดกระจับมิตรกันไหมค่ะ เดินทางโชคดีนะคะจุ๊บจุ๊บ จัดโตเตชีวิต เอ้ยโตเตขึ้นมา